สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ จะมาเปิดเตาถ่านกันครับ เมื่อวานนี้เผา ยังบ่ทันได้เปิด มาเบิ่งมันสิ เป็นถ่านดีบ่ มาลองดูมาเปิดดูมันจะเป็นถ่านดีไหม
ใส่ออกก่อน
อันดับแรกก็มา ตักดินทรายออกจาก ปากถังก่อนครับ เพราะว่าเอาดินทรายมาใส่ กันรั่วซึมกันแก๊สออกครับ ตักดินทรายออก แล้วก็ เอา ปูนเอาดินเหนียวผสม เท่าที่ยาปากปล่อง ระหว่างปากกับปล่องเผาไหม้ เอาออกครับมันจะได้ดึงถังดึงฝาถังออกได้ง่าย <coughs> งัดสายรัดออก ครับสายรัด ดึงสายรัดออกแล้วค่อยมางัดฝา ถัง ออกไม่ยากครับ งัดฝาถังออก งัดทั้งสองข้างมันถึงจะได้ดึงขึ้นง่าย
ถ่านดีมากถ่านดีมาก
ครับ
มาดู
สวยงามครับไม้รอบนี้สวยงามไม้ตากแดด
ผลงานของเรา โอ้
ผ้าตากแดดได้เดือนหนึ่งครับ
งาม
บ่ทันแห้งมาได้ประมาณหมาดครับ
ถ่านอย่างงามเลย
แต่เป็นถ่านดีมากเลยครับมันวาวเลยครับ
สวย
ถ่านบริสุทธิ์ มันวาวเลยครับ บ่มีเทาบ่มีหยังพอหน่อย เป็นถ่านบริสุทธิ์นะครับถ่านไบโอชานะครับ หลังจากนั้นก็ เทบ่ยากครับเทออก หาแนวมาล่องหาแนวมาห้อง เทถ่าน ด้วย ที่ก็จะยัดไอ้จะกรอกถุงครับกรอกใส่ถุง กรอกใส่ถุงพลาสติก14 x 22นะครับ เพื่อไปส่งร้านค้า ไปส่งร้านค้าครับรับบ่อั้นครับร้านค้า แต่เผาบ่ทันหรอก ไม่มีเวลาเผาครับ ร้านค้าเพิ่นก็ว่ารับบ่อั้นเลยเอามาเลย มีเท่าไหร่เอามาให้หมดครับ นี่คือห้องเผาไหม้ปล่องไฟนะครับเพื่อถอดออกได้ครับ ถอดแยกชิ้นส่วนได้ เป็นยังค่อยแยกเพราะว่าถ้ามันชำรุด จะได้ซ่อมได้ง่ายครับ เพื่อกันพอไปโดนๆพอมันติดกรอบติดผุ ครับ มันติด ทะลุแล้วก็ต้อง เปลี่ยนใหม่ได้ครับ ซ่อมใหม่ได้ ถ่านบริสุทธิ์ สวยงามครับสวยงาม ซื้อมาแล้วถังหนึ่งบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับตัวนั้นที่เฮ็ด เอา น้ำส้มควันไม้นำ แต่ตัวนี้ลองเบิ่งก่อนแต่ว่า เวอร์ชันนี้ ดีอยู่ครับ ใช้ได้เลย ไหม้เร็ว ติดแก๊สเร็ว ประมาณ อย่างโดนก็2 ชั่วโมงครับ ขนาดไหม้บ่แห้งปานใดก็2 ชั่วโมงติดเลย จุดด้วยน้ำมัน จุดด้วยน้ำมันครับ เฮ็ดไปครับพอ มีรายได้เสริมใส่ครอบครัว ช่วยกันครับ
ส่องหูส่องเห็น
มีเวลาครับ เผามื้อละถัง3 มื้อต่อถัง
ก่อน
มื้อเว้นมื้อก็ได้ครับ เอาเวลาไปอย่างอื่นนำ ไปทางสวนยางพุ่นนำปลูก ตัวปลูกแตงอยู่ทางพุ่นนำครับ หลังจากเทออกแล้วก็กรอกใส่ถุง พลาสติกครับ เพื่อจะ ส่งร้านค้า ก็สิเผาจัก 3-4 ถังก่อนครับก่อนสิส่งร้านค้า ให้มันได้จัก20 30ถุงก่อน ส่งร้านค้าก็ถุงละ35 บาทครับ แต่ร้านค้าเพิ่นเอาไปขายเท่าใดบ่รู้ นี่เราขายราคาส่ง เฮ็ดไปครับก็พอได้ใช้พอมีเงินซื้อ กะปิน้ำปลาปลาทูยาสบู่ยาสีฟันนี่แหละครับ การเฮ็ดหลายก็ได้หลายคันมัน ครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมีแฮง ก็สู้กันไปครับพี่น้อง สรุปแล้ว ถังหนึ่ง เผาถังหนึ่งได้ 8 ถุง 8 ถุงเล็ก 8 ถุงที่จะส่งร้านค้า